มันอันแตกมันแตกแล้ว
อืมให้มันแตกได้ดีแล้ว
มัน
แต่เย็นเพราะว่าถ้ามันแตกมันจะหายแต่ถ้ามันไม่แตกนี่แหละมันจะดูข้างในมันอันตราย
หมอ นั่นแหละมันจะกินอันตรายข้างในอันตรายมาก
กินเนื้อเสร็จก็พวกตับไส้ไส้พุงมันจะอันตราย
อันตรายหมดนั่น
อ่า
โรคนี้
สงสารมากเลยนี่
แต่ไม่กี่ชั่วโมงเห็นตอนเช้าปุ๊บไอ้ตอนเย็นโอ้โหฉีดแล้วก็เอาไม่อยู่เลย
เริ่ม
มันอ้วนจนเมื่อกี้ตอนนี้นะ
เช้าวันที่23
มันประมาณนั้นแหละ
23เดือนที่แล้วเนี่ย
เออนั่นแหละก่อนที่จะยิงกันรบกันนะ
อืม
ก่
ฉีดหน่อยนึงก็
ก่อน
อนอาทิตย์หนึ่งมั้ง
ผมเองก็เพิ่งเห็นนี่เลยเพราะว่า
มันเริ่มอ้วนจน
เมื่อก่อนนะอ้วนจนเมื่อก่อนนะอ้วนน่ารักจน
เริ่มอ้วนจนอ้วนนี่เดิน นวดหลังให้มันโอ้
อ้วนเลยอ่ะ
มีแต่เนื้อเลยอ่ะ
สาเหตุมันมาจากไหนเนาะ
น่าจะลามทางนู้นก็เป็นก่อนไง
โอ้เริ่มเป็นอันนี้
เออเขาทางนู้นเป็นก่อนมันน่าจะไม่แน่ใจมาตามลมตามอะไร
มันจะติดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือว่าพวกแมลงวัน
เออ
ทองหรือแมลงวันที่รุดเลือดหรือเปล่าที่มันจะบินบินมา
บางทีมันก็เกี่ยวแก่กะนั่นก็ได้
เพราะเราไม่เคยได้ปล่อยจากนู้นไปทางนี้ไปปลูกทางนู้นก็
นี่ปลูกทางนี้อีก
นี่แล้วก็เกี่ยวหญ้าให้กิน
ดู
สลับกัน
ดูขาหลังบวมจน
นั่นแหละขาหลังมันแตก แล้ว
ฉีดยาไปตั้งหลายเข็มแล้วมันไม่หาย
เห็นแล้ว นัดวันนี้ไม่เห็นมาเลยบอกเย็นๆมา
อืม
สารจะรู้
อันนี้ก็ต้องขึ้นทะเบียนไหมอะไรไหม
นะ
ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไหม
อะไรนะ ยังไม่ขึ้นเลย
เพราะว่าจะสมมตินะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะช่วยมั้งอย่างเงี้ย
ไอ้ที่เราขึ้น
เสียดายไหม
ไม่รู้เรื่องเขามัวแต่ขึ้นเขาเก็บของป่า มันไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องขึ้นที่อำเภอ
วอมาแล้วเขาหมดเขตแล้วประกาศมันไม่รู้เรื่องเขาเลย
นั่นแหละ ทำอะไรได้หมู่เจ็ดเขาจะมีที่ฉีดยาให้นะ ต้องไปแจ้งต้องไปแจ้งที่เกษตรได้นอนเลยเนี่ยมันเกษตรจึงออกมาดูเขาฉีดให้ ถ้าฉีดเองก็หมดตังค์เยอะเลย7-8เข็มไม่ใช่น้อยๆนะ
ไอ้ตอนที่เดินมาบอกเดิน มาก็ไม่เห็นนั่นเลยไปทางไหนก็ไม่รู้ลุก เดินกี่บ้านไม่รู้ที่มาตอนนั้นจุดนั้นนะ
นั่นแหละ
เอาอะไรข่าวว่ามาหนองบัวลายแล้วเราก็เตรียมนอน ไปทางไหน
ไอ้นี่ต้องระวังนะนี่ไม่นั้นผมก็ต้องระวังกับผมด้วยอะไรเลย
ทางนู้นก็เป็นก่อน
ละเอียดไหม
เออเอ็ดเป็นก่อน เราก็ไม่ปล่อยไปทางนู้นเลยกลัวมัน เราไปทางนี้ปลูกนู้นบ้าง2
อันตราย
วันก็จะไปปลูกนู้นทีนึงก็เอายากินนี่แหละ
บางคนก็เอายาเขียวยาม่วงอะไรของเขามาทาให้ สงสารเนี่ย
ยานะยาเขียวเหรอ
อะไรยาเขียวเนี่ยอะไร
ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอกแต่ญาติกันเนี่ยก็บอกเขาเป็นสัตวแพทย์เหมือนกันแหละเขาบอกไม่ต้องไปทาอะไรมันเนอะฉีดให้แล้วก็
อืม
ห้ามโดนฝนด้วยก็บอกเออก็บอกงั้นเราต้องไว้ในนี้แหละ
อืมจะเชื่อเขาเลยเนาะ
เออเขาบอกไม่ต้องไปทาอะไร
เขากลัวว่าติดเชื้ออีกมั้ง
เออกูนั่นแหละเราก็เลยเราก็ไม่รู้เอาตามเขานั่นแหละ
เออ ดีแล้วที่เจอก่อนถ้าหากไม่เจอก่อนหน้านั้นก็คงจะหนักกว่านี้มั้งเนี่ย
แค่ เห็นตอนเช้า เอาไปผูกตรงนั้นแหละไปเอ้าทำไมมันเป็นตุ่มๆอย่างนี้
ตรงเยอะไหม
เออ ตุ่มเล็กๆก็เยอะอยู่ทั่วอย่างนี้แหละแต่มันเล็กยังเล็กอยู่มันจะผุดมา
ไปเยอะไหม อืมตอนเช้ามาอีกวันวันมาแตกปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ตอนเย็นให้ไม่ฉีดเลยเพราะตอนเที่ยงตอนอะไรก็ทำงานอยู่เขาไม่มาให้
อืม
ตามประสงค์นี่แหละน้องโบราณเลยบอกเออเย็นไปให้ตอนนี้ไม่ว่างเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัวอยู่
ไอเราต้องสังเกตดูบัวเราเนี่ยดีๆเลย
ก็เห็นตอนเช้าเลยแหละเห็น
เสียดายสงสารนะเนี่ยดูขามันเจ็บเรื่องขาบวมเป็นเห็นเนื้อในเลย
บอกเป็นจากโรคนี้เลยมันลามลงนั่นแหละบอกต้องให้มันแตกถึงจะหายบอกจะไม่แตก
จริงๆต้องให้มันแตก
เออบอก
มันกับน้องมันอะไรมันสิวเราเนี่ยแหละ <laughs> ต้องเอาน้องออก
ให้มันแตกถึงจะหาย
เอ่อ